สวัสดีค่ะเหมียวนะคะจากช่องจิรัชยาโครเชต์ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเหมียวจะพาทุกคนมาถักเป็นลายดอกไม้ 12 กลีบนะคะ มันจะเป็นลายต่อดอกแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเหมียวจะเล่นผสมสี นะคะ สีม่วงกับสีขาว ใครชอบสีอะไรก็สามารถที่จะมาผสมสีได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์คร่าวๆกันนะคะเหมียวใช้ไหมเส้น 18 ไหม TS Summer นะคะ สีขาวกับสีม่วง แล้วก็เข็มขนาด 1.5 มม.ค่ะ ที่จริงมันใช้ 1.4 หรือ 1.5 ได้นะคะสำหรับไหมตัวนี้นะ แล้วก็จะมีกรรไกร มีสายวัดนะคะ ประมาณนี้คร่าวๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็1ดอกเนี่ย ของเหมียวนะคะ เหมียวถักมาได้อยู่ที่ประมาณ 6 นิ้ว ยังไม่ได้รีดนะคะ แต่ถ้ารีดก็จะขยายออกมาประมาณนิดนึงเนาะ ประมาณ 6 นิ้วนะคะ 1 ดอกของตัวที่จะ ตัวที่จะสาธิตเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักนะคะ อันแรกเดี๋ยวเราจะถักตรงที่เป็น ตรงนี้ข้างในนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เหมียวจะขึ้นเป็นโซ่10นะคะ อันนี้โซ่ที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โซ่10นะคะ จากนั้นให้เราเอามาเชื่อมกับ โซ่แรกนะคะ เชื่อมเข้าหากันจะเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราขึ้นโซ่1 2 3 โซ่3เราจะถักพอ1คอ นะคะ หรือถัก F นะคะ รวมกับโซ่แล้วจะได้ทั้งหมด24หลักนะคะ อันนี้หลักที่2หลักที่3หลักที่4หลักที่5หลักที่6หลักที่7หลักที่8หลักที่9หลักที่10ค่ะ หลังจากที่เราถักมานะคะ รวมกับ ที่เป็นโซ่ด้วยจะได้ทั้งหมด24หลัก นะคะ จากนั้นเราก็เชื่อมต่อ 1 2 3 ตรงโซ่ที่3นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นตัวนี้ นะคะ ต่อไปเราจะขึ้น แถวที่2นะคะ แถวที่2เราจะขึ้นโซ่4 2 3 4 โซ่4นะคะ เราก็ไปหลักที่2ค่ะ คั่นด้วยโซ่1นะคะ แล้วก็ไปหลักที่3ค่ะ คั่นด้วยโซ่1ถักไปตามหลักนะคะ ซึ่งเราจะคั่นด้วยโซ่1นี่ค่ะ ถักไปทุกหลักคั่นด้วยโซ่1 ค่ะแล้วก็ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายนะคะให้ทุกคนลองนับทวนอีกรอบหนึ่งนะคะว่ามันได้ทั้งหมด24หลักหรือเปล่านะคะโอเคถ้าครบแล้วก็โซ่1แล้วก็เชื่อมต่อตรงโซ่3นี่ค่ะดึงไหมขึ้นมาล็อกไหม1ครั้งนะคะแล้วก็ตัดไหมออกเลย ตัดไหมออกไปเลยนะคะจะเป็นแบบนี้ นะคะ โอเคต่อไปเราจะนำอีกสีหนึ่งนะคะ จะมาขึ้นแถวที่3นะคะ เราจะลงที่ ช่องไหนก่อนก็ได้นะคะ ลงที่ช่องนี้ก็ได้นี่ค่ะเราจะลงตามช่องแบบนี้ แบบนี้นะคะแบบนี้นะคะลงไปในช่องแบบนี้ แล้วเราก็ดึงไหมสีขาวเข้ามาในช่องค่ะ จากนั้นเราจะขึ้นเป็นโซ่5นะคะ1 2 3 4 5ขึ้นเป็นโซ่5ค่ะ แล้วเราก็ถักไปตามช่องเลยนะคะตามช่องเลยนะ1หลักโซ่2นะคะ นะคะที่เป็นตามช่องแบบนี้เข้าไปในช่องแบบนี้ นะคะในช่องแบบนี้นะคะ โซ่2เข้าไปในช่อง1หลักโซ่2นะคะ ง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆเลยเข้าไปในช่องแบบนี้นะคะ โอเคค่ะเราก็ถักมาจนถึงแถวสุดท้ายนะคะ ถักมาจนถึง ตรงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะต่อไปเมย์จะขึ้นเป็น โซ่ โซ่2เนาะโอเคโซ่2เรามาจบงานนะคะจบงาน1 2 3ลง หลักที่3ตรงช่องที่3นะคะ โอเคจากนั้นให้เรา เลื่อนห่วงเข้ามาอยู่ในช่องนะคะ ขึ้นโซ่1 2 3 4 5ขึ้นโซ่5ค่ะแล้วก็ลงอีก1หลักในช่องเดิมนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ลักษณะเหมือนคล้ายตัว V แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็โซ่2ค่ะ เราจะเว้น1ช่องมาช่องถัดไปนะคะ1หลัก โซ่2แล้วก็ลง1หลักช่องเดิม มันจะเป็นลักษณะงานแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้โอเค แล้วก็โซ่2ค่ะ เว้น1ช่องมาช่องถัดไปถักเหมือนเดิมค่ะ1หลัก โซ่2แล้วก็ลงช่องเดิม1หลัก จากนั้นก็โซ่2ค่ะ เว้น1ช่องมาช่องถัดไปมันจะเป็นตัว V เนาะ นี่ค่ะแล้วก็ลงที่ช่องเดิม โซ่2นี่ค่ะ มันจะเป็นลักษณะเหมือนตัว V แบบนี้นะคะ โอเคค่ะนี่ถักไปได้เลยค่ะ ค่ะเราก็ถักมาจนจบแถวนะคะ เชื่อมต่อตรงโซ่3ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ ตรงที่เราถักมานะคะมันจะได้ทั้งหมด12เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะคะเพราะว่ามันจะต่อไปเราก็จะถักแยกออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็คือจะได้ทั้งหมด12กลีบนะคะ โอเค เชื่อมต่อตรงนี้เสร็จนะคะจากนั้น ให้เลื่อนห่วงให้มาอยู่ข้างในช่องตัว V แบบนี้นะคะ ขึ้นโซ่1 2 3ค่ะแล้วก็ลงหลักที่2ที่ช่องเดิมนะคะ ตามด้วยโซ่2แล้วก็ หลักที่3หลักที่4ก็ลงที่ช่องเดิมค่ะ นี่ค่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะจากนั้นก็ตามด้วยโซ่2ค่ะ แล้วเราก็มาตรงลายถัดไปนะคะ ลงไป2หลัก ตามด้วยโซ่2ค่ะ แล้วก็ลง2หลักที่ช่องเดิม แล้วก็โซ่2นี่ค่ะได้2ลายมันจะเป็นลักษณะนี้นะคะคือเราจะถักตรงนี้นะคะ นี่เราจะเริ่มถักขึ้นมาเป็นตรงนี้แหละ แบบนี้แหละนะคะโอเค โซ่2จากนั้นก็ไปในช่องถัดไป นะคะลงไป2หลักก่อน คั่นด้วยโซ่2แล้วก็ลงไป2หลักที่ช่องเดิม โซ่2เหมือนเดิมค่ะ2หลัก โซ่2แล้วก็2หลัก นี่ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะถักวนไปค่ะ ค่ะก็มาจบแถวนี้กันนะคะก็เชื่อมต่อตรง นี้ได้เลยนะคะ จากนั้นก็เลื่อนห่วงให้มาอยู่ข้างในเลยค่ะ ต่อไปเราจะขึ้นเป็น3หลักนะคะ ขึ้นโซ่3เป็นหลักที่1เราจะลงหลักที่2แล้วก็ลงหลักที่3นะคะต่อไปจะเป็นโซ่3นะคะ โซ่3แล้วก็ลงอีก3หลักค่ะที่ช่องเดิม จากนั้นก็โซ่2ค่ะนี่ค่ะ มันก็จะเพิ่มหลักขึ้นมานะคะในช่องถัดไป3หลักเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็โซ่3นะคะ แล้วก็ลง3หลัก แล้วก็โซ่2ค่ะ นี่ค่ะอันนี้ได้2ลายนะคะ เดี๋ยวถักให้ดูอีกลายหนึ่งนะคะ ลงไป3หลัก โซ่3ค่ะ แล้วก็ลงไปอีก3หลักค่ะ โซ่2นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ค่ะแล้วก็มาจบแถวนี้นะคะ จากนั้นเราจะมาเชื่อมต่อ นะคะ แล้วเราก็เลื่อนห่วงให้มาอยู่ตรงกลางเหมือนเดิม นะคะ ต่อไปเราจะขึ้นเป็น4หลักนะคะ ขึ้นโซ่3เป็นหลักที่1หลักที่2หลักที่3แล้วก็หลักที่4ค่ะ ตามด้วยโซ่1 2 3เป็นโซ่3นะคะแล้วก็อีก4หลักที่ช่องเดิมค่ะ หลักที่1 2 3หลักที่4โซ่2นะคะแถวนี้จะเป็น4หลักนะคะ ค่ะแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ4หลักค่ะ4หลักโซ่1 2 3ขั้นด้วยโซ่3นะคะแล้วก็ลง4หลัก ตามด้วยโซ่2นะคะ แถวนี้เราจะเพิ่มเป็น4หลักนะคะเดี๋ยวถักให้ดูแค่2ลายพอง่ายๆนะคะ ถักวนไปค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวนี้กันนะคะ ก็เชื่อมต่อตรงจุดเริ่มต้นนะคะ จากนั้นก็ให้เราเลื่อนห่วงมานะคะทำเหมือนเดิมเข้ามาในช่องตรงกลาง นะคะ ต่อไปนะคะตรงแถวนี้เราจะขึ้นเป็น5หลัก โซ่1 2 3อันนี้เป็นหลักที่1ก่อนนะคะแล้วก็ไปหลักที่2หลักที่3หลักที่4แล้วก็หลักที่5นะคะ เราจะใส่แค่โซ่2พอนะคะ อันนี้จะเป็นแถวสุดท้ายแล้ว แล้วก็ลง5หลักที่ช่องเดิมค่ะ2 3 4 5โซ่2ค่ะ นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ5หลักขั้นด้วยโซ่2แล้วก็5หลัก พอโซ่2เสร็จแล้วก็ไปลายถัดไปค่ะก็ทำเหมือนเดิมค่ะ5หลัก2 3 4 5ขั้นด้วยโซ่2ค่ะ แล้วก็ลงอีก5หลักนะคะที่ช่องเดิม2 3 4แล้วก็5ค่ะ โซ่2นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ สำหรับใครที่คิดว่าเหมียวถักไวนะคะ อย่างแบบเนี้ยถักไว เพราะว่า มันก็ไม่มีอะไรก็แค่เป็นถักแบบ F หรือพอ1คอนะคะ เดี๋ยวก็เลยต้องถักไวขึ้นมานิดนึงนะคะ เหมียวก็จะบอกนะคะว่าลงไป5หลักเพื่อนๆก็ถัก5หลักแค่นั้น แล้วก็คั่นด้วยโซ่2เนี่ย นะคะ แล้วก็ไปอีก5หลัก นะคะ มันก็เป็นลายแบบเดิมๆเนาะเหมียวก็เลยแบบ ถักไวก็จะมีคนว่าเอ้ยทำไมถักไวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เพราะเหมียวก็บอกอยู่แล้วเนาะว่ามันจะต้องลงอะไรเท่าไหร่แค่นั้นเอง นะคะ แล้วก็ถักไปตามไอ้นี้เขา เนี่ยค่ะ ก็แค่นี้เองนะคะ อันนี้จะเป็นแถวสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะมาลงสีม่วง นะคะ โอเค นี่ถักไปได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะจบแถวนี้นะคะ ขึ้นโซ่2แล้วเราเชื่อมต่อที่โซ่3ตรงที่เราจะเชื่อมต่อโซ่3นะคะ เดี๋ยวเหมียวจะเอาไหมอีกสีหนึ่งก็คือสีม่วง นะคะ อันนี้ไม่ต้องตัดไหมนะคะ เอาสีม่วงมาได้เลย แล้วก็ดึงสีม่วงนะคะ ขึ้นมา แล้วก็ดึงผ่านไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จบแถวนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนะคะ แล้วก็ล็อกใหม่1ครั้งก่อน ต่อไปเราก็ถักไปตามหลังเขาได้เลยนะคะ ก็ไปหลักที่2ถัก x นะคะ อันนี้ถักเป็น x นะ ถักเป็น x นะคะ ถักไปตามหลักเขาเลย เดี๋ยวจะเก็บไหมไปด้วย อันนี้เราเดี๋ยวนะคะ พอเราเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง พอเรา โซ่1ตรงนี้เสร็จนะคะ เดี๋ยว x ลงที่ช่องเดิมก่อนนะคะ ก็คือตรงหลักแรกก่อน ค่ะ แล้วก็ค่อย x หลักที่2นะคะ จากนั้นก็ไปหลักที่2หลักที่2แล้วก็ x หลักที่3 x หลักที่4 x หลักที่5นะคะ ทั้งหมด 5x นะคะ 5x แล้วก็จะมีช่องตรงกลางตรงนี้ ลงไป 1x ค่ะ โซ่1 2 3 โซ่3นะ แล้วก็ลงที่ช่องเดิมตรงกลางไป 1x นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็ถักไปตามหลัก ถักไปตามหลักก็คือ ค่ะมี5หลักก็ไป x 1 x 2 x 3 x 4 x 5นี่ค่ะก็แค่นี้เองนะคะ จากนั้นเราจะมาเจอตรงนี้ไอ้ที่เป็นตรงช่องนี้แล้วก็ ถักไป 1x ค่ะ โซ่1 2โซ่2นะคะ ต่อไปเราจะถักเป็น แบบนี้ เราจะถักก็คือเราจะถักลงมาก่อน ถักลงมาเสร็จแล้วก็ค่อยถักขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าถักแบบไหน อันนี้นะคะก็คือ เนี่ยค่ะ ทุกคนจะเห็นตรงนี้ไหม ไอ้ที่เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ลงมาเหลือ1 2 3 4 แล้วก็5ตรงนี้นะคะ พอเราขึ้นโซ่2เสร็จ ง่ายๆคือให้เราพับแบบนี้เลย แล้วเราก็จะ x ไปตาม นี่ค่ะ ถ้าเราดึงมาจะเป็นแบบนี้นะคะ เหมียวต้องพับค่ะ ถ้าไม่พับแล้วมันจะไม่ถนัด แล้วก็ x ลงไปในช่องนี้ค่ะ x เสร็จแล้วก็โซ่2แล้วก็ไปจุดถัดไปที่เหมียวนับให้ดูเมื่อกี้นะคะ ถัก x ค่ะ โซ่2แล้วก็ถัก x จุดถัดไปค่ะ โซ่2ถัก x ในจุดถัดไปค่ะ โซ่2แล้วก็อันสุดท้าย อันสุดท้ายก็คืออันตรงนี้ นี่ค่ะ เห็นไหม ที่เราเว้นไว้ตั้งแต่แรกๆนะคะ x เข้าไปเลยค่ะ x นะคะ โซ่2เดี๋ยวให้ดูตรงที่เราถักลงมาก่อน นี่ค่ะ ที่เราถักลงมามันจะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะ มันจะไล่ลงมา ต่อไปเราจะไล่ขึ้น เราถักไล่ขึ้นไปเราก็ลงในช่องเดิมนี่ค่ะ ที่เราถักไล่ลงมานะคะ พอหลังจากที่เราโซ่2เสร็จแล้วเราก็กลับขึ้นมาแบบนี้ นี่ทุกคนเห็นไหม เราก็ไปตามนี้ของมันเลย นะคะ แล้วก็ไปในช่องนี้ นี่ค่ะ x เสร็จโซ่2นะคะ แล้วก็ไปอันถัดไปเลย นี่ค่ะ x เสร็จโซ่2ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ไหมพันกัน เดี๋ยวแป๊บนึงก่อน ได้พันกันกับสีขาวนะคะ แป๊บนึงนะคะ พันกันกับสีขาว อ่ะโอเคเรียบร้อยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ โซ่2แล้วก็ x โซ่2แล้วเราก็ x โซ่2เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะมาเจอสุดท้ายตรงนี้ แล้วก็ x ไปในช่องเลย นี่ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ มันจะเป็นแบบนี้ คือเราถักลงมาแล้วเราค่อยถักขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็ x ไปตามหลัก มันมี5หลักก็ x ไป5หลัก นี่ค่ะ นี่คือหลักที่1 หลักที่2 หลักที่2แล้วก็หลักที่3หลักที่4แล้วก็หลักที่5เนี่ยค่ะ ง่ายๆเห็นไหมคะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ลายนี้ไม่มีแพทเทิร์นนะคะทุกคนอันนี้เหมียวไปแกะมานะคะ เหมียวไปแกะมาของคนต่างชาตินะคะไม่มีแพทเทิร์นหาไม่เจอนะคะแล้วก็ลงในช่องนี้ค่ะ 1x โซ่1 2 3มาลงในช่องเดิม 1x นะคะจากนั้นเราก็ถักไปตามหลักนะคะ มันก็จะมี5หลักก็ 5f 5x นะคะ 5x นี่ค่ะ x ที่4แล้วก็ x ที่5เห็นไหมคะง่ายง่ายมากมันก็จะเป็นกลีบแบบนี้เห็นไหมนะคะโอเคจากนั้นพอเราเสร็จ5หลักตรงนี้เสร็จเราก็ x ในช่องตรงนี้ก่อน1นะคะ แล้วก็โซ่2ก่อนจากนั้นเราก็จะไล่ลงมานะคะไล่ลงมา เหมือนที่เมียวบอกค่ะให้เราพับแบบนี้มันจะทำง่ายพับเสร็จแล้วก็มาอย่างนี้เลย นะคะ x ลงไปเลยค่ะ โซ่2แล้วก็ x x ให้ตรงช่องเขานะคะอย่าข้ามไปข้ามมาเด้อ ดูให้ดีๆนะคะแล้วเราก็ x โซ่2 x โซ่2แล้วก็ x สุดท้ายนะคะ โซ่2จากนั้นเราก็จะขึ้นไป นะคะนี่เห็นไหมที่เรามาเราก็ขึ้นไปเหมือนเดิมแล้วก็ x ตรงนี้ x โซ่2นี่ค่ะ แล้วเราก็ x โซ่2สำหรับใครที่รู้สึกงงๆนะคะทุกคนกดหยุด ดูแล้วก็หยุดดูแล้วก็หยุดนะคะ กดหยุดได้มันสามารถกดหยุดได้นะคะ โซ่2แล้วก็ x สุดท้ายตรงนี้ เห็นไหมคะนี่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ลายนี้นะคะทุกคนเหมียวแกะตั้งนานกว่าจะได้นะคะไอ้ตรงนี้แหละค่ะก็งงว่าเขาทำลงมายังไงมันถึงจะลงมาแบบนี้ได้นะคะคือแกะเหมียวไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าวิธีการถักของเขาอะที่เขาลงสีที่2เนี่ยเขาถักเหมือนเราหรือเปล่าเหมียวพยายามดูแต่เหมียวก็ลองทำดูเหมียวก็คิดว่าเอ้ยมันก็ใกล้เคียงก็ทำได้นะคะตอนแรกเหมียวแกะตั้งนานนะคะมันไม่มีแพทเทิร์นนะคะ แล้วก็จากนั้นก็ไปตามหลักค่ะ5หลักนะคะ2 3 4แล้วก็5ค่ะ x ลงในช่องตรงกลาง1ตามด้วยโซ่1 2 3นะคะ แล้ว x ลงในช่องตรงกลาง1นะคะจากนั้นก็ x ไป5หลักค่ะ1 2 3 4 5นะคะ เดี๋ยวเมย์จะทำให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ค่ะ x ลงในช่องตัวนี้ก่อน1นะคะ ตามด้วยโซ่2ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็พับ ปึ๊บ แล้วก็กลับมาแบบนี้ x ลงไปเลยค่ะ 1 โซ่2แล้วก็ไปถัดไปนะคะ x 1 โซ่2ไปถัดไปค่ะ x 1 โซ่2ถัดไปนะคะ x 1 โซ่2แล้วก็สุดท้ายค่ะ x 1 โซ่2แล้วเราก็จะถักขึ้นไป นะคะ เราก็จะถักขึ้นไปแล้วก็ x 1 โซ่2นะคะ ถักขึ้นไปตามอันนี้ของเขาเลย นะคะ แล้วก็สุดท้าย x ไปในช่องนี้ก่อน นะคะ โอเค นี่ค่ะ แถวนี้จะเป็นแถวสุดท้ายนะคะ จากนั้นก็ถักวนไปจนจบแถวเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกัน ค่ะ ก็ให้ทุกคนถักมาแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ถักวนไปจนจบแถว จากนั้นก็เชื่อมต่อนะคะ เชื่อมต่อแล้วก็ ตัดไหมได้เลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะคะ เราสามารถที่จะต่อดอกเป็นเสื้อ ต่อดอกเป็นผ้าปูโต๊ะ ผ้าปูเตียง ทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ สำหรับลายนี้สวยมากๆนะคะ ใครที่ชอบเล่นสีสันนะคะ ก็สามารถถักไปได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็คลิปต่อดอกนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ชื่นชอบช่องจิรัชยา โครเชต์นะคะ สามารถสนับสนุนซื้อไหมได้นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปถัดไป เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันนะคะว่าเราจะถักอะไร สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ